สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ผู้ชื่นชอบตำนานแห่งความสยองขวัญ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้ากันแล้วนะคะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดมาบ้างหรือเปล่า ในวันนี้ขอพาทุกทุกท่านเข้าไปสัมผัสกับตำนานหลอนของป่าแม่มดแห่งเมืองแบลร์ ตำนานสยองขวัญที่เลื่องลือมาอย่างช้านานสำหรับป่าแบล็คฮิลล์เมืองแบลร์ในอดีต ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่คนท้องถิ่นต่างก็รู้กันว่า อย่าได้คิดย่างกรายเข้าไป เพราะจะไม่มีวันได้กลับออกมา เพราะที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นป่าที่สิงสถิตของแม่มดแบล จนกลายเป็นเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก ที่ส่งต่อความสยองมาอย่างช้านาน จุดเริ่มต้นของตำนาน เริ่มต้นขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ป่าแบล็คฮิลล์ในอดีต เคยเป็นที่ตั้งของเมืองแบลร์ เอลลี่เด็กเวิร์ด หญิงสาวผู้ถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเธอเป็นแม่มด โดยเธอได้ถูกกล่าวหาว่าเธอล่อลวงเด็กๆ และนำเลือดมาทำพิธีกรรมเร้นลับ จนเธอต้องโดนเนรเทศออกจากเมืองไป ต่อมาผู้ที่กล่าวหาเธอและเด็กๆกว่าครึ่งหมู่บ้าน ก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านที่เหลืออยู่ต่างก็หวาดกลัว และหนีออกจากเมือง โดยสาบานว่าจะไม่กล่าวถึงชื่อของเธออีกเลย ต่อมาไม่นาน ได้มีชาวบ้าน พบเห็นผู้หญิงขาวซีด กำลังลากไอลีนทรีเคิล เด็กหญิงวัยสิบขวบ ลงไปในห้วยน้ำเล็กๆ ก่อนที่อีกสิบสามวันต่อมา ก็มีกิ่งไม้รูปทรงประหลาด กั้นห้วยน้ำนั้นเอาไว้ ซึ่งเหตุการณ์ชวนสยองในป่า ยังคงเกิดขึ้น และเป็นที่ร่ำลืออย่างต่อเนื่อง จนไม่มีใครกล้าอยู่อาศัย ในเมืองแบลร์อีกต่อไป ในเวลาต่อมา ที่ดินแห่งนี้ ก็ได้มีคนอพยพเข้ามา และตั้งชื่อใหม่ว่า เมืองเบอร์กิสวิลล์ แต่นั่น ก็ไม่ได้หมายความว่า เรื่องราวสยดสยอง จะจบสิ้นลงแต่อย่างใด เพราะยังคงมีคนที่หายสาบสูญลึกลับ หรือโดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยม จวบจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เมื่อนักศึกษาสามคน ได้เข้าไปในป่านี้ เพื่อต้องการพิสูจน์ความจริง โดยผ่านการถ่ายทำ เป็นภาพยนตร์สารคดี ก่อนที่ทั้งสามคน จะได้หายตัวไป อย่างลึกลับ เหลือไว้แค่ม้วนเทป และกล้องตกอยู่ จึงได้สร้างความหวาดผวา แพร่กระจายในวงกว้าง ปลุกตำนานแม่มดแบลร์ ให้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่ง จากเหตุการณ์ชวนสยองเหล่านี้ จึงเป็นต้นกำเนิดของคำเตือน จากป่าแม่มดแบลร์ ที่ร่ำลือกันต่อๆมาว่า ป่าแห่งนี้ ไม่มีทางออกหลังพระอาทิตย์ตกดิน คำตอบกลับเสียงที่ไม่รู้ที่มาที่ไป อย่าดื่มน้ำที่ขังอยู่ตามหนองน้ำในป่า และห้ามเคลื่อนย้ายก้อนหินรูปร่างประหลาด หากพบกิ่งไม้ที่ทำเป็นสัญลักษณ์รูปคน ก็ห้ามแตะต้องโดยเด็ดขาด ห้ามเรียกชื่อแบลเกินสามครั้ง และถ้าหากคุณกล้าพอที่จะเข้ามาในป่าแห่งนี้ ก็จงระวังว่าจะไม่ได้กลับออกไปอีกเลย